สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ครับผมโอ้โหวันนี้ก็วันที่ 26 แล้วนะกิจกรรม Rampage อสูรโลกใหม่ก็เริ่มวันนี้แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับโอ้โหรู้สึกว่ามีการแจ้งเตือน top up นะครับได้กระเป๋าสัตว์เทพนะครับโคตรเท่เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันมันเป็นยังไงนะครับผมนี่เข้ามาตรงนี้เลยหรือตรงนั้นก็ได้นี่กระเป๋านี่โคตรสวยเลยคือเป็นการรวมเหมือนแบบฟิวชั่นระหว่างมังกรแล้วก็ฟินิกซ์แล้วก็เสือแล้วก็เต่านะครับผมก็กดรับเลย top up 199 เพชรนะ ก็สวยดีก็ถือว่าสวยเลยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวลองใส่ลองแสดงหน้าล็อบบี้ดิโอ้โหแบบเป็นการแบบฟิวชั่นเลยโอ้โหโคตรสวยดูมีปีกแบบอลังการงานสร้างด้วยนะโอ้โห โอเควันนี้ก็จะมารีวิวหมัดสายฟ้าแล้วก็บอกถึงกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับแต่ตอนนี้พี่ได้ปีกมาโคตรเท่เพชรก็มีเก็บไว้เรื่องขั้นสิทธิ์ขั้นสูงเดือนหน้าด้วยนะครับโอ้โหงานนี้ดีชิวๆเลยนะครับผมโอเคอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็เดือนนี้ก็โดนไปหลายเพชรเหมือนกันนะบอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เติมเพชรแต่ก็ 983 เพชรแล้วเหมือนกันโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเกมนี้ โอ้โหน่าจะเป็น creator นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหมัดสายฟ้ามันเป็นเยี่ยงใดนะครับพี่บอกเลยว่าอันนี้น่าจับจองหมัดสายฟ้าบ้านมังกรฟ้าดินี่โคตรสวยดูอ้าวรูปไม่สวย ดูเป็นรูปมังกรนะครับเป็นแบบมังกรแบบใส่ปลอกแขนนะอันนี้แปลกดีนะสวยนะเอฟเฟกต์ก็คือเหมือนมังกรแบบ ขู่อะนึกออกว่าอันนี้ดีเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะครับเพราะรู้สึกว่าเสื้อมันไม่โอเคนะครับผมเสื้อเป็นสีฟ้าแล้วตัว skin ของเอฟเฟกต์ไฟ หมัดก็เป็นสีฟ้ามันดูแบบ ไม่แบ่งแยกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมนี่โอ้โหโคตรเท่บอกเลย พูดแล้วมันแบบ น่าเสียดายนะครับเพราะว่าพี่ว่ามันไม่ต่ำกว่า 2,000 เพชรนะแต่พี่อยากได้นะเว้ยแต่แบบมันจริงๆว่ะดูดีอ่ะคิดว่า400เพชรจะไหวไหมไม่ไหวหรอกจริงๆพี่เดาพี่รู้พี่หมุนชุดคอบบ้ามาแล้วพี่รู้ไงเนี่ยโคตรสวยบอกเลยโคตรสวยดู โอ้โหต่อยแล้วเป็นแบบเหมือนมังกรฟุกขู่นะครับผมก็อย่าลืมมาจัดกันนะครับผมสำหรับคนที่มีเพชรนั้นหรือน้องๆคนไหนไม่มีก็ไม่เป็นไรมันไม่เท่าไหร่ก็คือเขามีเดี๋ยวมันก็มานะครับ มันเดี๋ยวมันก็มามันก็ไม่ได้แลอะไรมากหรอกคือมันก็ต้องเปิดขายอยู่แล้วนะครับผม คิดในแง่นี้แล้วก็จะมีทางด้านของดูของรางวัลที่มีอะไรมั่งโอ้มีท่าทางด้วยนะมีท่าอ้าวไม่เต้นวะอ๋อท่าที่มันกระโดดแยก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 อะไรประมาณเนี้ยแยกกันนะโอเคไหมแล้วก็ เป็นตราเหมือนกัน แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ มี ทางด้านของ เมื่อกี้อะไรไอวอลที่ top up ครั้งที่แล้วนะครับ เด็ก แรปอะไรประมาณนี้นะ ก็ปล่อยมันก็ประมาณนี้เลยก็คือเอาง่ายๆ คือว่า สวยพี่บอกเลยสวยถ้าใครมีก็โคตรเท่เลย ดูเป็นหมัดสายฟ้า ไอ้สายฟ้าแกะ มันคือหมัดมังกรฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็มีอะไรเบ็ดเตล็ดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับชุดนี้ก็คือวันนี้คือเป็นวันของกิจกรรมนะครับ เริ่มตี 4นะครับ ก็ตี 4จะตี 4แล้วล่ะ พี่ทำคลิปนี้ก็ลงประมาณตี 5นะ ก็คือสามารถกดรับได้ทุกอย่างเลย คือของลดราคาเยอะแยะเลยตั้งแต่ตู้ Lucky Royale Diamond Royale อะไรก็คือแบบ หินผลึกอะไรเงี้ย แต่สำหรับคนที่รู้นะบอกพี่หน่อย คือพี่อยากได้ชุดเนี้ยพี่จะหมุนเว้ย แต่แบบพี่หาที่หมุนไม่ได้มันอยู่ตรงไหนวะ คืออยากได้ชุดสีเหลือง เนี่ยชุดสีเหลืองเนี่ยอยากได้อะแบบอยากได้เฉยๆอะคือมีความรู้สึกว่าเป็นคนชอบเหลืองดำนะครับผมก็คืออยากได้แต่อันนี้มันมีเว้ยแต่มันไม่ลดราคา เข้าใจปะก็คืออยากได้ชุดเนี้ยเหลืองๆอะ จริงๆเลยมันหาไม่เจอนะครับได้เดี๋ยวดูนะคือถ้าใครรู้บอกพี่หน่อยนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เนี่ยมันมีปืนปืนแล้วก็ชุดไอชุดอันล่างนะมีแล้วไอชุดเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนวะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ใครรู้บอกหน่อยครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็หาไม่เจอจริงๆกับ Cyber Lightning นะครับผมแพ็คนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรม Rampage กันบ้างดีกว่านะครับวันที่ 26 มีอะไรดีมีโหมดใหม่นะครับเหมือนโหมดคนข้างแหละพี่จะบอกให้นะครับเดี๋ยวสอนเล่นนะครับว่าเราจะมันสามารถใส่ skill เข้าไปได้ด้วยนะครับผมนี่แล้ววันนี้นะครับตี 4นะครับเข้ามาเลยนะครับวันเดียวนะครับวันที่ 26 วันเดียวนะครับรับบอร์ดฟินิกเพิงนะครับผม อย่าลืมนะครับอย่าลืมรับนะครับผมกดรับเลย เป็นบอร์ดที่ rare นะครับผมแจกฟรีด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่วาดรูปนะครับผม ทางด้านของนี่รถนี้ครับวันที่ 9 ก็คือได้เหมือนกันตี 4นะครับโอ้โหงานนี้ของฟรีเพียบเลยนะครับผม ต่อไปเส้นทางฮีโร่สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับท่าทางฟรีนะครับผมก็เข้ามาดูนะครับผมเดี๋ยวพี่อธิบายครับบางคนบอกว่าพี่ผมไม่ได้สุดท้ายอันที่สุดท้ายที่จริงมันง่ายมากแต่พี่ขี้เกียจทำนะครับผมก็คือ กดแชร์แล้วเอาลิงก์ของเราไปแปะหน้า Facebook แล้วก็ให้เพื่อนของเราที่เล่นเกม กดลิงก์นั้นทุกอย่างจบเลยนะครับผมน้องๆก็จะได้ตั๋วทางด้านของตั๋วได้ตั๋ว EVO มานะครับผมง่ายๆเลยนะก็ มันง่ายอ่ะ คือก็แค่แชร์ login แล้วก็แชร์แล้วไปวางแล้วให้เพื่อนกดแล้วก็เพื่อเข้ามาเล่นเกมอ่ะมันง่ายมากเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะโอเคก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวรับก่อน ยังมีทางด้านของแผนที่นะครับ เปลี่ยนทุกวันก็อย่าลืมกดเข้าไปนี่ดูแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็เข้าไปหามันก็เป็นค่าสุ่มไอเทมนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะ rare หรือไม่ rare นะโอเค ต่อไปที่จริงพี่จะกดตั้งนานแต่พี่มารอทำคลิปน้องๆดูครับ เส้นทางที่2เปิดตั้งนานแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามากดรับนี่ pin เสือนะครับ อย่าลืมกดรับนี่ได้มาแล้วนะครับผมนี่เป็นร่างของรูปโปรไฟล์มังกรกับเต่านะครับ แล้วก็ข้างล่างน่าจะเป็นกดเร่งไปอีกสัก5นะครับ ก็เป็นเสือพยัคฆ์กับฟินิกซ์นะครับผมมาหงแดงแห่งสวรรค์นะครับ แล้วก็เสือพยัคฆ์สวรรค์นะครับผมก็กดมาได้ pin เนี่ยพี่บอกเลยให้เก็บไว้นะครับคือมันดีนะครับ แล้วก็อันข้างล่างก็คือเต่านะครับระเบิดมันได้ซ้ำเนี่ยไม่โอเคเลยนะครับ เพราะว่ามันได้ซ้ำเหมือนอันบนเมื่อกี้นี้ก็คือพยัคฆ์สวรรค์นี่มันซ้ำนะครับผมเนี่ยอันเดียวกันเลยผมไม่ปลื้มเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยกิจกรรมเริ่มวันนี้นะครับ แล้วก็มีโหมดใหม่แรมเพจศึกแห่งเทพอสูรเนี่ย อย่าลืมเข้าไปเล่นกันสนุกมันก็จะเป็นเหมือนโหมดคนข้างแหละ แต่มันสามารถใส่ skill สัตว์ป่าได้นะครับ สัตว์แบบเทพเข้าไปได้นะครับ ก็ spoil นิดนึงใครอยากเห็นพี่เล่นก็มาดูได้นะครับ แต่ก็อาจจะไม่มัน frame rate ต่ำๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเคเรามาดูทางด้านของ pin นี่ pin ก็บอกแล้วนี่ Rampage ครั้งที่แล้วนะครับบิงเกอร์บิงเกอร์อะไรนี่นี่บูยาเดคอบบ้าเอยอะไรเอยนี่ครับโหก็คือเป็นโชว์ความเจ๋งนะครับ ว่าเราผ่านมากี่ปีแล้ว 3-4 ปีมานี้ก็คือ3 ปี <laughs> ไม่รู้มันมากี่ปีนะพี่ก็ไม่รู้นะเกมนี้พี่ก็เพิ่งมาเล่นนะจริงป่าวะ <laughs> หลอกเลยแหละ ก็คือมีอะไรใหม่ๆมาก็คือใส่ทางด้านของโปรไฟล์อะไรอย่างนี้ คือก็ชิวๆนะครับก็ใส่ไปคือแบบ มันแลกเราก็แลกเนาะก็คือแบบเป็นกิจกรรมเนาะสำหรับสายฟรีนะมารวมคลิปนี้ชิวๆเลยนะครับผม โอเคไหมก็ประมาณนี้เลยก็มีทางด้านของ มังกรฟ้านั่นเองก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกอะไรเบ็ดเตล็ดเล็กน้อยนะครับ แป๊บหนึ่งนะพี่ดูก่อนเอาอะไรดีนะ ให้มันเข้ากับตรีมมังกรฟ้านะครับ ผมเป็น rampage New Dawn นะครับผมก็หรือ อะไรเดีย มันช่วยคิดหน่อยอะไรก็ใส่ไปเถอะ <laughs> เอาเป็นว่าเอาจัดอันดับดีกว่าจัดอันดับง่ายกว่านะครับ ผมก็เป็นอิโรคิ ฮิโรอิอะไรประมาณนี้นะ เฮ้ยบางทีการที่เลือกโปรไฟล์อะไรเงี้ยมันก็ เซ็งๆเหมือนกันนะคือไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนมันมีหลายอันนะครับผม <laughs> ว่ะ ท้อเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเราจะเลือกทางด้านของ นี่เลยฮิโรอินะครับผมอิโรคิอะไรประมาณนี้ปะ พี่ก็ไม่รู้หรอกแรงพี่ไม่ค่อยเคยเล่นเกมนี้ครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืม top up นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ199 เพชรนะครับ รับไปเลยนะครับ ผมกระเป๋าสวยๆแบบนี้นะครับผม กระเป๋า สวยๆเลย แล้วก็นี่หมัด มังกรฟ้านั่นเองนะครับ มังกรฟ้าสวรรค์ต้องพูดอย่างนี้ด้วยก็คือเป็น ของ rare อีกชิ้นหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่พี่ว่าไม่ rare แต่มันก็มา มันอาจจะปล่อยก็ไม่รู้นะ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วย อย่าลืมไปหมุนกันนะครับ เจอกันคลิปต่อไป เจอกันครับผม